สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีกันอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูตุ๊กตาจะมาสอนเรื่องหน่วยโรงเรียนของฉันนะคะ เป็นเรื่องบุคลากรในโรงเรียน ก่อนอื่นต้องมาร้องเพลงกันก่อนนะคะ ลืมเพลงหรือยังอ้าวโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเราชื่อโรงเรียน เทศบาลโพสีนะคะบุคลากรในโรงเรียนของเรามีใครบ้างเอ่ยนี่คนแรกเลยนะคะคือ ผู้อำนวยการของเราผู้อำนวยการสุดหล่อนายวีรศักดิ์ดอละครนะคะ คือผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการของเรามีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในโรงเรียน ดูแลพวกเราให้ปลอดภัยให้มีอาหารกิน ให้มีที่นอนที่เรียนนะคะ นี่คือผอของเรา คนต่อไปคือใครคะ คุณครูตุ๊กตานะคะ คุณครูตุ๊กตา คุณครูตุ๊กตาสอน หรือคุณครูพรนภาสอนอยู่ชั้นอนุบาล2นะคะ ต่อไปคุณครูภาวนาดวงเพลาชหรือคุณครูปุ๊กสอนอยู่อนุบาล3นะคะ ต่อไปคุณครูละไมสุรภานะคะ สอนอยู่อนุบาล1นะคะ ทั้ง3คนมีหน้าที่สอนเราให้เรามีความเติบโตขึ้นมาจะได้เป็นคุณหมอพยาบาลตำรวจทหารนะคะ ได้ความรู้มาโรงเรียน ได้ความรู้กับคุณครูตุ๊กตา คุณครูละไมคุณครูปุ๊กนะคะ มีอีกเหลืออีกเหลือใครคะ ที่ลืมไม่ได้เลยคือยายนอมนะคะยายนอม ยายนอมคนนี้แหละทำกับข้าวให้เรากินทุกวันทุกวันคือยายนอมนะคะ อีกคนนึงคือตาโถมนะคะตาโถมนี่แหละคือตาโถม เป็นคนที่ดูแลความเรียบร้อยของเราในโรงเรียนทำความสะอาดอาคาร กวาดอาคารตัดใบไม้ให้โรงเรียนเราสะอาดนะคะ คือหน้าที่และบุคคลในโรงเรียนของเรานะคะ ไหนเข้าใจหรือยังถ้าเข้าใจแล้ว คุณครูจะให้ระบายสีบุคคลในโรงเรียนนะคะ ให้ระบายสีได้สวยงามอย่าออกนอกกรอบสีดำเส้นสีดำเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ กับคุณครูตุ๊กตา บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ